จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ มีผลผลิตทางการเกษตรที่หลากหลายตลอดทั้งปี สินค้าที่สร้างชื่อและเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัด ประกอบด้วย ทุเรียนหลงลับแล ทุเรียนหลินลับแล และสับปะรดห้วยมุ่น นอกจากนี้ยังมีผลผลิตที่สร้างมูลค่าให้แก่จังหวัด ได้แก่ ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน ลองกอง มะม่วงหิมพานต์ และมะขามหวาน ลองกอง เป็นสินค้าเกษตรชนิดหนึ่งที่สร้างมูลค่าให้แก่เกษตรกร ในปีการผลิต 2566 จังหวัดอุตรดิตถ์มีพื้นที่ปลูกลองกองที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรรวม 31,000 ไร่ พื้นที่ให้ผลผลิต 26,000 ไร่ ปริมาณผลผลิต 30,400 ตัน ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ 15 บาท มูลค่ารวม 456 ล้านบาทเศษ ผลผลิตลองกองของจังหวัดอุตรดิตถ์ออกสู่ตลาดมากที่สุดในช่วงเดือนตุลาคม คิดเป็นร้อยละ 50 ของผลผลิตทั้งหมด ซึ่งพร้อมกับผลผลิตทางภาคใต้ ส่งผลให้สินค้าเกิดการกระจุกตัว ทำให้ราคาตกต่ำตามกลไกของตลาด เนื่องจากพ่อค้าส่วนใหญ่จะหันไปรับซื้อผลผลิตจากทางภาคใต้ก่อน และมีข้อจำกัดในการขยายตลาด เนื่องจากผลหลุดร่วง เปลือกเปลี่ยนเป็นสีดำ และการเน่าเสีย ซึ่งมีระยะการเก็บรักษาและการวางจำหน่ายสั้น จากสภาพปัญหาดังกล่าว คณะกรรมการแก้ไขปัญหาอันเนื่องมาจากผลิตผลทางการเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดแนวทางและมอบหมายหน่วยงานในการแก้ไขปัญหาราคาลองกองตกต่ำ จังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ประสานผู้ประกอบการ ผู้ส่งออก ผู้รวบรวมเข้ามาเปิดจุดรับซื้อลองกอง ตั้งแต่ต้นฤดูกาลในพื้นที่ตำบลนานกก และตำบลหัวดง อำเภอลับแล เพื่อนำไปกระจายยังห้างท้องถิ่น 150 แห่งทั่วประเทศ และโมบายพาณิชย์ ปริมาณการรับซื้อ 300 ถึง 400 ตันต่อวัน โดยรับซื้อตั้งแต่วันแรกที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจนถึงวันสุดท้าย รวมปริมาณการรับซื้อประมาณ 10,000 ตันตลอดฤดูกาล นอกจากนั้นจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับจัดสรรเงินกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร จากกรมการค้าภายใน โครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกลองกองจังหวัดอุตรดิตถ์ปี 2566 ภายใต้กิจกรรม เชื่อมโยงกระจายผลไม้ออกนอกแหล่งผลิต ตามโครงการบริหารจัดการผลไม้ปี 2566 จำนวน 5,000 ตัน ระหว่างวันที่ 28 กันยายน ถึง 31 ตุลาคม 2566 ปริมาณ 4,900 ตันเศษ ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับสนับสนุนค่าบริหารจัดการกระจายผลไม้ออกนอกแหล่งผลิต ในอัตรากิโลกรัมละ 3 บาท การดำเนินมาตรการข้างต้นของกระทรวงพาณิชย์ แม้ผลผลิตในปีนี้จะมีปริมาณมากกว่าปีก่อน และคุณภาพสู้ปีที่ผ่านมาไม่ได้ ราคาลองกองของจังหวัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าปีก่อน โดยเกรดเบอร์ 1 เฉลี่ยทั้งฤดูอยู่ที่ 37 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม สูงกว่าปีที่ผ่านมาราคา 37 บาทต่อกิโลกรัม หรือราคาเพิ่มขึ้นร้อยละ 1 และเบอร์ 3 อยู่ที่ 17 บาท 89 สตางค์ต่อกิโลกรัม โดยปีที่ผ่านมาราคา 16 บาทต่อกิโลกรัม หรือราคาเพิ่มขึ้นร้อยละ
พาณิชย์นะครับโดยกรมค้าภายในนะครับก็มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเกษตรกรนะครับลองกองนะครับปีนี้นะครับลองกองอุตรดิตถ์นะครับไม่เหมือนปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมาได้อานิสงส์จากลองกองภาคใต้ที่ไม่มีผลผลิตนะครับปีนี้ผลผลิตชนกันนะครับอุตรดิตถ์กับภาคใต้เพราะฉะนั้นกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ได้ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้กรมค้าภายในนะครับมาติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
กรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนจ่ายขาดจำนวน 83,500 บาท ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ดำเนินโครงการสนับสนุนการกระจายผลไม้เพื่อยกระดับราคาของสถาบันเกษตรกรปี 2566 ในการจัดหาบรรจุภัณฑ์ตะกร้าผลไม้ ให้แก่สหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดดำเนินการกระจายผลไม้ออกนอกแหล่งผลิต เพื่อยกระดับราคาและลดความเสียหายจากการขนส่ง ซึ่งสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัด ได้ดำเนินการกระจายผลผลิตลองกอง ทั้งแบบช่อและแบบรวม ส่งไปจำหน่ายยังตลาดในรูปแบบเครือข่ายขบวนการสหกรณ์เพื่อรักษาระดับราคา ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ 25 บาท สามารถช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรผู้ปลูกลองกองได้ 525 ราย ปริมาณผลผลิต 27 ตัน มูลค่า 675,000 บาท สำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับสนับสนุนงบพัฒนาจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อจัดงานเทศกาลลางสาดลองกองหวานประจำปี 2566 ณ บริเวณสนามกีฬาพญาพิชัยดาบหัก อำเภอเมืองอุตรดิตถ์จำนวน 60 ร้าน มูลค่าจำหน่าย 819,000 บาท สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ประสานองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร อตก จัดสรรพื้นที่ให้เกษตรกรไปจำหน่ายลองกองณตลาดอตก ซึ่งมีวิสาหกิจชุมชนจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรและสินค้าแปรรูปแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ไปจำหน่ายลองกองตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคม ถึง 10 พฤศจิกายน 2566 จำหน่ายได้ปริมาณรวม 3.85 ตัน คิดเป็นมูลค่ารวม 159,500 บาท เพื่อเป็นการยกระดับผลผลิตลองกองให้เป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูง ลดปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต จังหวัดอุตรดิตถ์จึงมีข้อเสนอเชิงนโยบายดังนี้ กรมส่งเสริมการเกษตร พัฒนาคุณภาพสินค้าให้ได้ตรงกับความต้องการของตลาด ยกระดับผลผลิตให้ได้สัดส่วนเบอร์ช่อมากกว่าเบอร์คละ และร่วมกับเกษตรกร สถาบันเกษตรกร วางแผนการเก็บเกี่ยวเพื่อลดการกระจุกตัวของผลผลิตออกสู่ตลาด กรมวิชาการเกษตรส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาให้ความสำคัญกับการปฏิบัติทางเกษตรที่ดี GAP เพื่อมาตรฐานการส่งออก ภาครัฐจัดหาตลาดในการกระจายผลผลิตสินค้าเพื่อให้เกษตรกร กลุ่มเกษตรกรทำการเชื่อมโยงตลาดซื้อขายล่วงหน้าอาทิเช่น องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร อตก เป็นต้น พร้อมทั้งสนับสนุนแหล่งเงินทุนเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนให้แก่เกษตรกร ในการยกระดับสินค้าให้มีคุณภาพและมีมูลค่ามากขึ้น สถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ศึกษาวิธีการแปรรูปเพื่อยกระดับราคาผลผลิตที่อยู่ในระดับเกรดคละให้มากยิ่งขึ้น รวมทั้งวิธีการยืดอายุการเก็บรักษาคุณภาพผลผลิต เพื่อการขนส่งไปยังผู้บริโภค ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร เพื่อประชาชน เพื่อครัวโลกที่สมบูรณ์ และกระดูกสันหลังของชาติให้เข้มแข็งต่อไป